วันนี้เราอยู่กันที่ราชภัฏ สวนสุนันท์
ใช่เรามาหาร้านอีแม่ตี้ค่ะเรามาหา
กำลังมาทำอะไรยอน แต่ว่าแม่ตี้ไม่รับสายเดี๋ยวเราจะลองเดินหาดูว่าอยู่ตรงไหนนะ
ฉันกับยอนเซ่ก็เดินตามหาร้านแม่ตี้จนกระทั่งเจอที่โรงอาหาร
เจอแล้วเจอแม่ตี้แล้ว
มาทำเหี้ยอะไรกันคะเนี่ย
เจอแม่ตี้แล้ว
และในที่สุดก็หากันจนเจอร้านแม่ตี้เป็นร้านขนมจีนตั้งอยู่ในศูนย์อาหารติดแอร์ นี่เลยมีน้ำยาให้เลือกเยอะแยะเลยแล้วก็มีผักเติมไม่อั้นเลยนะคะพวกเธออันนี้ใกล้ๆจะหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ผัก
และนี่เลยค่ะแม่ตี้ก็กำลังตักขนมจีนแกงเขียวหวานให้เรากิน
กูพาแดกแดกเลือดไหมครับ
นี่เลยขนมจีนน้ำพริกนะแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานเสียดายน้ำยาปูอันขึ้นชื่อดันหมดไปแล้วนะต้องรีบมากินกัน ใครว่างๆก็ลองแวะมาหาแม่ตี้กันดูนะร้านตั้งอยู่ที่โรงอาหารราชภัฏสวนสุนันท์ค่ะพวกเธอ
ขอบคุณนะคะอีสัตว์